น้องซุกเนาะหรือว่าบาซุกกันนะพี่น้องเพิ่น มอบที่หน้าของเพิ่นนี่นะที่เพิ่นซื้อราคา200,000 บาทให้บ่าวดอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามอบให้เลยไรแบบว่าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดเพิ่นว่าเนาะ บ่าวดอนก็เลยมีแผนอยาก อันนั้น ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง โตโชคดีขนาดพี่น้องเอ้ยพอน้ำ แบบจ้ออะไรกันไหลออกเลยเนาะ มันต้องใส่โฟมก็ได้นี่จริงๆนี่ นี่บ่
โดน
เออคักแหละคักแหละคักจะให้มันหล่นเลยเนาะ
บ่โดนอยู่ใช่นี่ดิ
นี่อู้ขึ้นมาเองเนาะ
หากบ่แห้งหากบ่แห้งปานใดตัวนี้ บ่แห้ง
เออมันทันแฮะมันค่อยดันขึ้นไปเรื่อยๆนะมึงสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีที่ทุกคน วันนี้บ่าวดอน อันนั้นให้ลูกมาจ้อน้ำให้เนาะพี่น้องซึ่งมา อันนั้นน้องซุกเนาะหรือว่าบาซุกกันนะพี่น้องเพิ่น มอบที่หน้าของเพิ่นนี่นะที่เพิ่นซื้อราคา200,000 บาทให้บ่าวดอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามอบให้เลยไรแบบว่า เพิ่นว่าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดเพิ่นว่าเนาะ บ่าวดอนก็เลยมีแผนอยาก อันนั้น ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง ก็เลยสิมา จ้อน้ำพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิ ไหลน้ำหลายอยู่บ่เนาะพี่น้อง กะเฮาก็สิจ้อน้ำก่อนเนาะพี่น้องทวิตเนาะ จ้อหู้ไว้ก่อนซื่อๆนะ แล้วก็บัดหน้ามันน่าจังสิเอาโฟมเอาโซลาร์เซลล์มาใส่เอาพี่น้อง นี่ก็ เดี๋ยวก็สิอ้อมหัวบัดนี้อ้อมหัวหน้าเนาะพี่น้อง <coughs> เพิ่นว่าบาซุกเพิ่นว่า อันนั้นเฮ็ดโลดอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดเนาะเพราะว่าเพิ่นก็จักสิได้มาเฮ็ดจักบ่เนาะพี่น้องเพราะว่าหน้าก็ให้อีพ่อเฮ็ดพี่น้อง อีพ่อเราเฮ็ดเนาะเห็นเด้เขาเราก็งามได้พี่น้อง นี่พ่อเราเฮ็ด คือวันนี้เขาสิมาเฮ็ดมันมาอ้อมหัวอิหยังก็คือสิง่ายแล้วบัดนี้งัวควาย เอาแคมน้องเลยเนาะลูกเนาะ บ่มันง่ายโลดแคมน้องโลด เนาะสุขสันต์ โอ้สุขสันต์ฮะ เมืองไหน บอลไหนก็ได้
แคบน้องหรือบ่
เออบอลไหนมันง่ายๆฮะแหละเฮ็ดโลด นี่ก็ มาสุขสันต์นะสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> รถจ้านะพี่น้องตะกี้เขาก็เฮ็ดเวียกกับลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นปีหนึ่งปีปลายผมได้พี่น้องเอ้ย นี่ ลูกสบายดีลูก
สบายดีพี่น้องโอ้ยทุกคน <laughs> ดีไม่แห้ง
นี่ครับเมื่อกี้เนาะมาหมดสองคน สบายดี
ให้ดีพี่น้อง
นี่เขาก็งามเติบอยู่ได้เขาเห็นบ่นี่
ผักอยู่ดอก
ฮอดพุ่นไหนนะอาหารพุ่น
ดำเนื้อบานนี่
บ้าน
บ้าน โอ้บ้านนี่งามบ้านนี่
ฮะ ตอนนี้เรากำลังจะตั้งเครื่องเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิไล่น้ำลายอยู่บ่ พี่น้องเอ้ย กล้ามาน้ำสิลายอยู่บ่สั่ง
โอ้ยเหือจังเด่นอ่ะ
<laughs> อันนี้ <coughs> น้ำสร้างนี่ก็สิปล่อยปลาเนาะพี่น้อง เห็ดถั่วแล้วก็สิปล่อยปลาเอาปลามาปล่อยใส่เนาะ พี่น้องเอ้ย
เออเป็นธงเนี่ยนี่ปล่อยงูเอาเบิดปูงไรเนี่ย
<laughs> เออคันมีหนะมีไหนมีหยามีโยมันก็ไข่อีดอก จำ
ยามแดงมันก็โบกดีหนามเนี่ย
บกได้เว้ยแต่ว่า
มันบ่ได้เลิก
คันว่ามีหนะมันก็โปมใช่แล้วก็สิบ่บกสิเฮาสิเลี้ยงปาน
บ่โบกหรอก
เออ
ปั๊มเสียเด้อ
เราเชื่อเราแรปโอ้มันนั่นเฮา
เออแสงอาทิตย์เท่านี้เฮาสิ
ของเฮายังลงหลายบ่อนนะยัง ปั๊ม
อ่ะเดี๋ยวตั้งเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย สิตั้งเครื่องก่อน อันนี้ตั้งเครื่องขึ้น เรียบร้อย อันนอกอันน็อต ต้องจับ ว่ามันเที่ยงหรือบ่เที่ยงอีได้นี่ พี่น้องเอ้ย น้ำเฮาก็เอาถิ่มตรงนี้แล้วเนาะโฟมน้ำเฮาพี่น้อง
อืม
ระบบน้ำวนเวียนเนาะ เอาแบบง่ายๆเนาะ บางคนก็เอาไปอยู่แจหัวแจหยังพุ่นเนาะว่ามันยังยากข่อยนี่เอาแบบง่ายๆโลด มันมาเที่ยงพี่น้องมันก็ต้องกิ๊กข้าง แต่มันต่ำขึ้นห้องไว้
ใช้กระแจ17มั้ย
ได้ละเห็นหันใส่
เนี่ย
การเชียมแหละ
หันกันเสียนะขี้สุขสันต์ ข้อยก็เฮ็ดประมาณปีหนึ่ง เฮ็ดกับลูก จนเป็นนะพี่น้อง
ขึ้นอีก
จนเป็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮะ
โอเค
ตอนนี้เริ่มจ้อยเนาะพี่น้อง เป็นเวลา 8:50 น.เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันมาเฮา สิ
แห้ง
แล้วจักโมง
นะ แห้งอะไรของหน้าน้ำมันไหล
น้ำมันไหลลงเลยเด้ น้ำมันไหลลงสูงมันก็ไหลไว้มันก็
แล้วก็
แถวนี้มักมีหินแห่นะพี่น้องเอ้ย
ตาเบิ่งบ้านเฮามันใต้ท่อที่จา
เพราะว่าบ่ดอนเคยไปจอมาบางปีกายเนาะมาเอื้อม 2-3 ปีหลังนี่แหละ อยู่นี่ละ อยู่ทางเทิงฮะเนาะ เปลี่ยนหัวเสียมพี่น้อง เปลี่ยนหัวตัวนี้เนาะ เอาเจาะกันเจือนใส่ท่อร้อยพี่น้องหรือว่าท่อ4 นิ้วเนาะ แต่ว่าเจาะหูมันหั่นนะฮะสิเจาะใส่โปมเสมอพี่น้องโปมเสมอ8 3 นิ้วเนาะ หูหัน3 นิ้วขันภาษาฝั่งไทยเนาะ ภาษา บ้านมาดอนกะอันนี้ ท่อ80กันมา4 นิ้วกับแม่นท่อร้อยเนาะ คือบ่มีหินแน่เนาะ ฮะ อันนี้ หินแห่เดี๋ยวมาแล้ว ใช้แนวเอาหินแห่ขึ้นเนาะ
อะ
แนวเอาหินแห่ขึ้นเลย
นี่
ฮะ พอปะ อันนี้เครื่องวิ่นเนาะ เครื่องวิ่นขึ้น บ่มีดินเหนียวเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา10 โมงแล้วเนาะพี่น้อง ผ่านมาก็เกือบชั่วโมงกว่าๆเนาะ แล้วก็ได้10 8 เมตรเนาะพี่น้องสุดนี่ก็10 เมตร ก็บ่แข็งมาได้พี่น้องเอ้ย เพราะไอ้หินอันนี้เนาะหินแดงหินอ่อนนี่เนาะ กันเจือนเนาะก็4 เมตรปลาย5 เมตร กันเจือนหรือว่ากันพังเนาะพี่น้อง เป็นท่อนี่คันว่าฟังไทยก็ท่อ4 นิ้วเนาะเพชรกันพังพี่น้อง แต่ว่าจอหู้หันสีเอาโปมลงหัน อันนั้น ใส่ หู้อัน3 นิ้วพี่น้อง แบบฟังไทยนะของแบบคันว่าฟังลาวก็ อันหู้80เนาะ ท่านได้ใส่กันเจือนพี่น้องจอลงก่อนเนาะ มาหาสิเอาลงโปมย้อนซ้ำใดเนาะ ย้อนตามมาตรฐานก็ประมาณ24 เมตรพี่น้อง หรือว่าแล้วแต่เนาะ น้ำหน่อยน้ำลายพี่น้อง ตามมาตรฐานมันก็ประมาณ24 25 26หรือว่า30 เมตรก็แห้งดีเนาะพี่น้องคันมันบ่แข็ง คันมันแข็งก็แม่นเอาขึ้นเอาหัวหน่อยลงอีกเนาะ หัวหน่อยลงอีก เป็นหินแดงพี่น้องหินตับหมูเนาะบ้านเราเอิ้นหินตับหมูพี่น้อง นี่ กินนั่นนี่ ท่านใส่กันเจือนอยู่ พอยังอ่อนอยู่ก็จอลงเลยพี่น้องบ่อยากเอาขึ้นนะเสียเวลา จอลงเลย กันบ่ของบ่ค่า อ่อนๆคือสิแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ว่าจอแต่หู้ซื่อๆจอไว้ นี่น้ำขี้ตมเนาะเปื้อนเบิดพี่น้อง เฮ็ดเวียกกันนี่ต้องเปื้อนนะพี่น้องเอ้ยเปื้อนขี้ตมเนาะ แต่ว่าก็ไหลเงินเลยไหลเงินดี เพราะว่าแถวทางลาว ที่ส่วนหลายนี่สิใช้น้ำบาดาลเนาะพี่น้องเพราะว่า น้ำประปาหั่นเขาบ่ได้สู่ใช้กันดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันก็บ่มีว่าซะแถวไร่แถวนาก็มีแต่ไปเจาะน้ำบาดาล แถวบ้านแถวเรือนน่ะก็ใช้น้ำบาดาลเบิดแถวนี้พี่น้อง เอาบ่นั้นมันเจาะง่ายเนาะพี่น้องเฮาก็เอาสามารถเอารถน้อยก็ได้เนาะมันก็เจาะง่ายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่นอนเปลี่ยนเสียมก่อนพี่น้องเพราะมันสุดเลยเนาะ นี่ลงกันเจือนแล้วก็เอาหัวหน่อยลงเนาะมันจอเพราะว่า หัวตัวนี้ หัวอันนั้น3เมตรเนาะ3นิ้ว มันลงบ่เลิกพี่น้องมันหัวใหญ่หลายเราต้องเอาหัวตัวนี้ลงก่อน หัวตัวนี้ลงแล้วจอฮอดแล้วเราจึงเอาหัวตัวนี้ลงนำหลังอีกมาลองนำหลังอีกเนาะ อันตัวนี้ลงได้12เมตรพี่น้องมันแข็งเนาะ เอาหัวหน่อยลงก่อน เอากระเจือนใส่บัด ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงไงเนาะแต่จักแม่แล้วเว้ย
ยัง เก้า
ทอนที่20วะเนี่ยทอนที่10บ่ โอ้ทอนที่11ไร20เมตรเนาะพี่น้อง แต่ว่าเขายังจอหัวหน่อยอยู่ นี่เขาจอหัวหน่อยตรงนี้พี่น้องเพราะว่ายังจีเอาหัวตัวนี้ลงนี่ลองหัวใหญ่อยู่พี่น้อง ลองเอาโปมลงอะไรเนาะ ก็ เริ่มพ่อหู้น้ำแน่นะพี่น้องโตนน้ำแน่เนาะ ไปกินข้าว จากก็ทำงานเสร็จเลยกิน ข้าวเลยเนาะ วันนี้ก็อาหาร มาดอนมา ห้ากลับมาแต่เอาของกินอย่าง ตามบักทั่วไปดิกินข้าวน้ำกัน
ฮะเหงากันมั้ง
ล้างมือ
ไอ้เรากินยัง ดึงไปเลยการดึงต้องก่อนจะมา
ปิ้งไก่เนาะ ปิ้งไก่ตำบักทั่วแล้วก็ปิ้งปลาแห้ง นี่แหละอาหาร ตอนนี้เขาก็ ลองเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ลองใส่ปั๊มมาเลยเนาะ ปั๊ม3 นิ้วพี่น้อง ใส่เด็กใส่เด็ก นี่ แต่ก่อนมารอนกับเห็ดแน่นี่นะพี่น้องเอ้ยปีหนึ่งเนาะปีปลายเห็ดกับลูก จนซ้ำหน้านะฮะ ตอนนี้ขึ้นเปลี่ยนเอาหัวหน่อยลงจอลงเลยวันนี้พี่น้องเอ้ย30 เมตร40 เมตรมันจอตัวนี้ลงเลยเนาะ เพราะว่าเขาลองหัน24 เมตรพี่น้อง เขาจะเอาปั๊มลงกัน24 เมตรเนาะ เอาปั๊มซัมเมอร์ลงหัน24 เมตร ทีเดียวก็จอหูหน่อยลงเลยบัดนี้ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าสิได้จังโมงวันนี้เนาะ สิได้น้ำได้อยู่วะเนาะพี่น้องเอ้ย ฮะ พามาตอนค่ำเนาะพี่น้อง ตอนนี้เอาขึ้นเนาะอะไร35 เมตรพี่น้อง แต่ว่าโตนหูน้ำเนาะ ก็เลยมาเป่าเบิ่งพี่น้องว่าน้ำสิได้เนาะ เราต้องเอาเป่าล่มพี่น้อง เป่าเอาน้ำขี้ต้มยังออกเนาะแล้วก็ถ้ามันมีน้ำลายก็เบิ่งได้นี่นะพี่น้อง ถ้ามีน้ำลายน้ำหน่อยเนาะ
ไม่ได้หาเด้อ
พอดีตอนนี้4 โมงพี่น้อง4 โมงแรกเนาะ พี่น้องเอ้ย เป่าล่ม น้ำเปื่อนมันขึ้นมาเนาะ ดัน รถ
เอา ขึ้นเพื่อนบัว
ฮะ
แม่มันขึ้นเพื่อนบ่
หยัง
แม่มันขึ้นเพื่อนบัว บ่แม่นที่
แม่นจ้ะบ่
แม่นดีเว้ย หน้ามันได้ลงแต่งอน
นี่สิพง พงไหม ดันอยู่เมื่อกี้ เป็น
ถ้าเราเบิร์ดหลามไม่พูดไปยัก
ยังก็
ถ้าเราเบิร์ดหลามไม่พูดไปยัก ได้กี่ร้อย
จะได้มันโตนนั่นน้ำบกอยู่บ่
งกอยู่พวกไร
โตนน่ะก็แข็งด้วยเนาะ โตนน่ะก็พอหินแข็งด้วยพี่น้องเอ้ย ก็ได้ขึ้น
ผู้รันแห้งอย่างนี้
น้ำแห้งมันก็ลงเหรอ
หลักไว้ฉันเอาเสือกมา
เสียประมาณไว้อีกสัก เริ่มซ้ายเลยพี่น้อง น้ำ กำลังล้างบ่อ
สุดยอดพี่น้องสุดยอดน้ำได้
เริ่มใช้ขึ้นนะ ตามที่ขอยไปจ้อน้ำช่ำหนึ่งก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องพอใส่ว่าซั่นซะ ตามที่ ประสบการณ์เคยจ้อมาน้ำช่ำหนึ่งถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง ใส่กลุ่มแรงเนาะกลุ่มแรงกลุ่มฝนพี่น้อง ขันเฮาจ้างจักใหญ่มากก็แพงพี่น้องเนาะ แพง เป็นหมื่นหมื่นปลาย เอามาจอแต่หู้ก็ เกือบเป็นหมื่นเนาะ จักใหญ่จักลบนะพี่น้อง อันนี้เขาก็เอาจักหน่อยมันก็จอได้นะมันก็ประหยัดงบไปอีก เพราะว่าเขาก็มีประสบการณ์ในการเจาะน้ำเนาะหลาย บ่อ มาเนี่ยก็ มี กันน้ำท่านนี้ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้อง กบนะ เริ่มใช้แล้วเริ่มใช้แล้ว ดึงขึ้นให้มันออกทางท่อลอยนะ
อัดลงไว้ น้ำใส่ได้ เห็นมันแนวนี้บ่
เนี่ยนี่ใช้ไว้ ล่าง
ต้องน้ำแห้งไหนจึงขึ้นน้ำบ่แห้งก็บ่ได้
น้ำบ่แห้งนี่บ่ออกได้ท่อลอยนั่น น้ำบ่หลาย ตามที่เคยเจอมาเนาะ สิแม่นเอาขึ้นเท่าใดก็แม่นบ่ขึ้น <laughs> ท่อลอยเนาะ อันน้ำหลายแม่นออกท่อลอย ท่อ4 นิ้วเนาะพี่น้องเฮ็ดกันเจือน แต่ว่าหู้นี่เป็นหู้3 นิ้ว กระโปม3 นิ้ว แต่ว่าภาคใต้กัน ถ้าเอาโปม4 นิ้วมาใส่นี่บ่ดม เริ่มใช้แล้วเริ่มใช้แล้ว บางทีน่ะมันไหลออกหมด หลายกว่าโปมเฮาอยู่ เอาลงเอาลง บอกต่อ50จ้ะ เนี่ยเริ่มออกแล้ว
มาไม่เอา ลูกขนาดก็ได้เนาะ ไม่ซ่า
<laughs> โอเค โอเค เริ่มใสแล้ว
น้ำมันลูกก็พ่อใหญ่อ่ะน้ำลูก
เอาล่างบ่ขี้ฝุ่นยามมันออกมา
ใส่ละใส่ละ
น้ำหน่อยไปบัดนี้
ไปไปมอด
อะไรนะ
โอเคแล้วโอเคแล้ว คักแล้วคักแล้ว อ๋อลม
มาเลย
มันยังขังอยู่เลยลมมันเนาะ พี่น้องคักขนาดมึงตีผู้ น้ำกำลังสิแทกเบิ่งระดับน้ำเนาะ ระดับน้ำมึงตีน้ำล้นออกเลยบ่ทันที่ใส่โฟมก็ได้ <laughs> เด้อ นี่ มึงตีพี่น้องระดับน้ำเพียงนี้เลยเนาะ
<laughs> สบายนะ
ผู้มันออกเลยมันไหลออกเลย
ได้บ่ได้แม่นค่อยๆได้นี่ได้เติบได้ใด
โอ้ซับโฟมกลัวโซลาร์เซลล์อีกกลัวโฟมอีก มึงตีผู้ มาโตโชคดีขนาดพี่น้องเอ้ยพอน้ำ แบบจ้ออะไรกันไหลออกเลยเนาะ มันต้องใส่โฟมก็ได้นี่มึงตีนี่
ดีเลยบ่ถือน้ำผุเนาะสัตว์ออกไปเลย
ที่แรกเลยล้ำน้ำมันก็สิ คิดว่าสิอยู่ 4-5 เมตรนี่แหละ มันผัดพี่ หล่นขึ้นมาพี่เนาะ
โดดเลยลงน้องเลยสบาย
หล่นเลยลงน้องเลยพอดีเลย คักแล้วจ้ะ ย่ามแดงกันนาสิลงย่ามแดงมันสิลงประมาณ 3-4 เมตรนี่แหละ แล้วนี่โปมมันสิย้อนซ้ำ15 เมตรก็พอ
เอารถไถมา
เนาะ
ใส่แล้วนะบูเห็ดหน้าเด้อไอ้จ้ะ
เอาโปมมันนั่นเนาะ โปมห้อยโขงเนาะย้อนลงเนาะ
เออ ยอดน้องโดด
คักคือกันเลยตัวนั้น
โอ้ยน้ำทำนี่โฟมมันยังก็ได้ฮะเนี่ย โฟมเนี่ยเฮาก็ได้นี่โฟมคือเฮาจอนี่ ว่าให้มัน
นั่นน่ะครึ่งนะพี่น้องบ่ได้ถึงมองเนี่ยนี่จักเถื่อเลยพัดจอมา ก็เถื่อที่สองหายากที่สิได้น้ำเนี่ยนี่
หายากเลย หายากสิได้บ่เนี่ย
อันนั้นใหญ่
ไปลงเสีย
เนี่ยรถ อันออก
พี่น้องได้รับน้ำเนาะไหลเลยเองทีนี่ ถือ
เอามาอันนี้เอามา
คล้ายๆบ่อน้ำค่ำมันเนี่ยพี่น้องออกบ่อเด้อเนาะ
ได้กระเต
ออกบ่อแล้วก็ล่นออกลงเด้อบางที สุดยอดสุดยอด
เลยสับโฟมนะ
สัมโปมเลยนี่
ไปกับหกกระโปมนะ
คักแล้วคักแล้ว อย่าเหม็นคล้องกันพี่น้อง
แล้วมันยังมาถือ
แม่นนะโชคดีดีพี่น้องเอ้ยบางทีน้ำเนาะ
เทียงตัวไปจอตัวนั้นนั่นยังบ่ได้ถือละ
หล่นขึ้นมาเลยเนาะน้ำเนาะพี่น้อง
แห้งป่าผมว่าตัวข่อยจออยู่
นี่
อยู่บ้านอยู่ตั้งปั๊มน้ำมัน บ่มป่า
น้ำหล่นขึ้นมาเด้อไอ้จอพวกนี้
แห้งจออยู่แกงป่า
บ่ฮัที่ใส่โฟมก็ได้
แต่นี่ห้าเทียงนี่เป็นป่า
โอ้น้ำได้ขนาดพี่น้องเอ้ย
น้ำใสบ่ล่ะ
โชคดีโชคดีมานมานมือนี่อู้
ป่าอยู่ตั้ง
ได้น้ำคักอีดี โอ้ หล่นขึ้นมาจากบ่อเลย
เขาว่าฮู้มันคือสิเป็นอยู่เทิงแถวนี้
สุดยอด ลอยบ่อจึงถือและบ่อหนึ่ง
เอาตัวยาวที่ใหญ่ใส่ก่อน
ลอยบ่อจึงมีลอยบ่อจึงมีบ่อหนึ่งแนวนี้
ไปเมียนไปเมียนไม่พอ
ชีบชีบชีบ
ทำแล้วเด้อ
แซ่บแซ่บ หัก เดี๋ยวอาจสิลองต่อขึ้นมาเบิ่งมันสิโดดขึ้นอยู่บ่ ต่อขึ้นมาอีกมันสิโดดขึ้นอยู่
ที่บ่โดนบ่ว่าสำนึก
เดี๋ยว
โอ้
มา
ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ โอ้ โอ้
เลย
สิหอใส่
โอ้สุดยอดสุดยอดฮะ
กลัวอีกได้นี่ ล้นอีกว่าจัก
โดดโดด
เลือดนี่บ่
โดด
เออคักแหละคักแหละคักจะให้มันหล่นเลยเนาะ
โดดอยู่ใช่นี่ดิ
นี่อู้ขึ้นมาเองเนาะ
หากว่าแห้งหากว่าแห้งไปไรแต่นะ บ่แห้ง
มันทันแห้ง
เออมันทันแฮะมันค่อยดันขึ้นไปเรื่อยๆนะมัน
ค่อยดันขึ้นดันขึ้น
นี่
อีกก็ทันแห้งเลย
บ่ว่าที่ดันขึ้นไปจนแบบ เฮ็ดแทงอยู่มันก็ดันขึ้นไปฮอดแทงอยู่เว้ย
แห้งดีนะเนี่ย แต่มันดันแน่นี่เบิดปีกูสิบ่เฮ็ดอีหยังนะนี่กูสิเอาออก มันไหลอยู่นี่เด้อ มันจังบ่เปลืองไฟ มันไหลออกออกกับผู้ที่ออกใจน้องเลยเนาะพี่น้อง ผู้ที่คักแบบนั้น น้ำในน้องก็สิมีเด้อเนาะสิเอาปลามาปล่อยพี่น้อง แผนการเฮากะ จริงพี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอด ปกติระดับน้ำมันสิอยู่ 4-5 เมตรหรือว่า บอนใดนู่นๆเนี่ยก็เป็น10 14 15 เมตรก็ยังมีได้พี่น้องระดับน้ำเนาะ อันนี้ ไหลขึ้นมาเลยอุ้ยสุดยอดสุดยอด คักคัก ไหลเลย ตอนนี้อัดไว้เนาะพี่น้องเบิ่งระบบน้ำล้นเนาะสุดยอด ระบบน้ำล้นของแท้
ไปน้ำรถ
ล้นออกเลย อัดไว้ก็บ่อยู่ ไหลเลย
เฮีย
ไปตอนนี้ลูกบริษัทเมื่อยเนาะ
เอาสิมาก่อนเด้อเด้อ
เออขอบใจขอบใจ สวัสดีบ่คำบ่เมื่อย เรียบร้อย กะค่าจอกะ อันนั้นลุงเพิ่นเอาน้ำปกติเพิ่นจอ2 ล้าน 4 2 ล้าน 5พุ่นแหละพี่น้อง
2 ล้าน 5
แต่เพิ่นเอาน้ำแต่1,800,000เนาะ กับประมาณ 3,000 บาทเนาะ3 68เนาะ
แม่น
ประมาณ 3,000 บาทพี่น้องเนาะไหลน้ำแบบโอ้สุดยอดเลยเนาะ <coughs> ก็ ถือว่าเอาจอน้ำคนตัวเองเนาะพี่น้อง
จอน้ำผู้อื่นก็บ่ได้แล้ว
จอน้ำผู้อื่นก็บ่ได้เด้ ซ้ำนี่เนาะอีกอย่างหนึงก็คันเฮาไปจอรถใหญ่ก็โอ้ยแฮ่งเสียเงินหลายพี่น้องเอ้ยแฮ่งอันนี้
จอน้ำผู้อื่นก็จักเขาสิเฮ็ดให้เลิกซำใดเฮ็ดให้ดีซำใด
จะเขาสิ แม่นอันนี้เฮาก็จอเอาเองซ้ำจอเอาเองพี่น้องเอ้ย ฮู้ว่าเออฮอดน้ำอยู่ไสเฮาก็ ฮู้ว่าซั่นซะเพราะว่าเฮาเคยเฮ็ดเนาะ เนาะมึงตีน้ำเนาะ พี่น้อง เบิ่งน้ำเนาะหลังจากที่จอแล้วเรียบร้อย เออน้ำไหลเลยเนาะสุดยอดสุดยอดพี่น้อง โอ้ภูมิใจหลาย
เมื่อเด้อบัดนี้เด้อ
อ่ะเมื่อไหร่วะ เออขอบใจเว้ย ออกพรรษามาเด้อ
ภาษากินยาท่านไหนวะ
ที่28กินละไล่แล้วเว้ย
ที่ชอบแปดว่าจะ กินได้แล้วบ่นี่
เอ
ได้แล้ว
อที่28มันได้กินได้ นะ ก้าวแรกก็แม่นไหลน้ำเนาะพี่น้อง บัด ต่อไปก็แม่น อันนั้น เป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะแล้วก็ปั๊มน้ำเนาะพี่น้อง ก็คอยไปเทื่อละหน่อยพี่น้องเนาะ แล้วก็ไล่ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แล้วก็สิเฮ็ดหัวเนาะบางเทื่อก็สิเฮ็ดหัวก่อนพี่น้องแล้วแต่เนาะ แล้วแต่อันนี้ สะดวกบอนใดก่อนนะสะดวกตัวใดก่อนเทื่อก็สิเฮ็ดหัวก่อนเนาะ หัวอ้อมหน้าเนาะอ้อมเบิดพี่น้อง เนื้อที่ก็ประมาณ เฮกตาร์กว่าๆเนาะหรือประมาณ5-6 ไร่พุ่นนะพี่น้องเนาะ หลายเติบอยู่ ก็ชื่ออ้อมหัวนี่ก็สิเบิดหลายเติบใส่งบไปหลายเติบอยู่ดอกพี่น้อง แล้วก็ โซลาร์เซลล์ก็ถือว่าครบเลยเนาะบัดนี้ แต่ว่าคันมาอยากมานอนก็แม่นเอาโซลาร์เซลล์เข้าอีกเนาะ ใส่โซลาร์เซลล์เข้าอีก น้องนี่มาดอนก็สิเลี้ยงปลาเนาะพี่น้อง ก็ที่หลักๆก็คืออ้อมหัวแล้วแล้วก็จะเอางัวมาปล่อยเนาะแล้วก็สิปลูกหญ้าน้ำแล้วก็ปลูกสิ่งปลูกของน้ำมันได้พี่น้องเนาะแล้วก็เลี้ยงปลาน้ำนี่แหละความคิดมาดอนเนาะพี่น้อง ประมาณนี้แหละ อันนี้เอาหนามไปก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> เอาซ้ำนี้ไปก่อนเนาะเห็ดไปเทะเลทีละหน่อยเนาะพี่น้อง <coughs> ไปเนาะพี่น้อง มาดอนกับสีเลปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ จะได้กับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เลยพี่น้องเนาะพอกันอีพีหน้าพุ่นได้ สวัสดี